เกี่ยวกับเป็ด
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง พาพี่น้อง
เป็นตี
มาเอ็ดเมนู แจ่วจักจั่น
เดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้ว
ป้าตุ่มไปตลาด พากันไปตลาดคลองถมมาจากมื้อนี้ค่ะ
เป็นอยู่
ได้จักจั่นมา3 ขีดร้อย
นะ ราคา
สีซื้อกลับไปกินใต้แล้วก็สีเอ็ดกินแรงนำจ้ะ
โอ้เว่ โอ้เว่ โอ้เว่
3ขีดร้อยซื้อ ถุงละร้อยพี่น้อง ถุงละร้อยจ้ะนี่3ขีดบักหลายนึง ซื้อมากินใต้มาแล้วก็ พี่น้องว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็นตัวผู้นี่ปีกขาวๆแบบนี้ ตัวแบบนี้จังตัวเมียนี่
ตัวเมียค่ะแซ่บ
แม่น
ตันดี
มีอยู่ร้านนึงเพิ่นให้เลือกเอาเลยแน่นอนใจขนาดให้ลูกค้าเลือกเอาเลยเพิ่นเลือกแต่ตัวเมียแล้ว เดี๋ยวแต่ตัวผู้แล้วแบบนี้
ตัวเมียเป็น
เนาะ
มันตันดี
แต่เพิ่นว่าให้เด็ดออกนี่นำ ไอ้ปีกขาวๆนี่ โบได้เด็ดแต่เทื่อพี่น้อง
ข้านข้านข้าน
<laughs> ชัดเจนตำนวนเขากันโลดเวลาป่นเวลาแจ่ว
ตำ นวลรสเออขั่วเลยตำรส
แมน
แหลกคือเก่าคนนั้น
ทอดกับมัน กรอบเนาะย่ำคือเก่า
บ่เฮาขั่วเอาเฮาบ่ทอด
ขั่วเอาเนาะบอกว่าเวลาทอดกินทำไม
อืม
เวลาทอดกินกะ ทอดกรอบๆใส่กระโลด นะมันพ่นน้ำ
ปีนี้จะได้ไปพาพี่น้องไปเก็บจักจั่นอยู่บ่ภาคใต้เนาะแล้วเบิ่งอีกทีนึง
แม่นจ้ะตัวอ่อนฮะเนาะ
มีโอกาสจะพาพี่น้องไปเก็บอีก
แม่นแต่ว่านี่เดี๋ยวป้าตุ่ม
ตำป่น
สีเด็ดปีกล้างทำความสะอาดแล้วค่อยมาแจ่วกินจ้ะบัดนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเก็บผักกระโดนมากินกับแจ่วจักจั่นจ้ะไปพี่น้องไปทุ่งนาจ้ะบัดนี้ ออกมาหาต้นผักกระโดนแล้วจ้า บรรยากาศยามแลง ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ เมื่อวานนี้มาแหย่ไข่มดแดงแล้วเห็น
กำลังฟอร์
คนถามบ้านไปเอาซ้ายเถอะเบิ่งดิ
กำลังฟอร์มดอก
ก็เจ้าบ่จักได้บอกเคนเลย เอาเคนสติ๊กนี่ค่ะโอ้บ่ให้พลาด
กำลังฟอร์มดอกดอกใหญ่นี่กินได้ป่ะจ๊ะ
นี่จ้ะ ได้หมดบอกเคนเอาลงมาเลย
บ่เคยกินไปเชื่อ เคยกินแต่ผักกระโดนน้ำ
นี่ อยู่ใต้หันผักกระโดนน้ำอันนี้ผักกระโดนใหญ่เพื่อนเอิญค่ะ
กระโดนน้ำ ตัวมันคือเข้าไปได้
บอกเคนเก็บงามใหญ่ๆเลย นี่ดอกมันเริ่มหล่นเลย อ่ะนี่เด้อถุงบอกเคนเด้อ ไปเคยเน่เก็บไปเล่นสติ๊กเคยได้
เอาอันนี้ครับ
นี่ เก็บไปเล่น เล่นขายของ นี่โอ้ยสวย ดอกมันจะประมาณนี้จ้ะ ใครเคยเก็บดอกไปเล่นคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้า หมากเพิ่นจะเป็นแบบหน่วยใหญ่ๆ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลง มื้ออื่นก็เดินทางกลับกระบี่แล้วกินฮอดบ้านเดี๋ยวบัดนี้ บัดมาแล้วบัดสิเมือแล้วกะ
โอ้ดีเด้
มาแล้วมาแล้วช่อแล้ว
โอ้ มันบานหมดแล้วบ่ตา
ยัง
นี่ไง
เอายอด
เอาน้อยๆกว่านี้จังหน่อยเนาะ
อันนี้ ให้หมากมันบ่เอาเลยบอกเคนที่จริงอะเอาแบบนี้
แม่นบ่อ๋อนี่ดีๆๆๆครับ
ตูมแบบนี้ เลือกเอาน้อยๆน้อยเท่าใดแห้งแซ่บบอกเคนนี่ช่อนี่
เดี๋ยวเขากำลังเหลียวเบิ่งอยู่
กับเอายอดมันนำ ยอดแดงๆมันค่ะ นั่นแหละ โอ้ยย้อนแสงเนาะพี่น้องคิดแต่เวนแต่ว่ามันอากาศอึมครึมจ้ะสติ๊กหามุม พี่น้องเบิ่งก่อน
คือมืดมือ
ลินเบิดมือ
มีแบบนี้
นี่แหละนี่
เป็นตุ่มๆแบบนี้
แบบนี้แหละนี่แหละแนวแซ่บค่ะ
ยอดเพิ่นก็แบบนี้
มันจะออกฝาดๆมันกินกับ จุกับแจ่วกับก้อยกับลาบมันเข้ากันจ้ะ วางไว้ก่อนเด้อ
กับยอดเพิ่นนี่บะ
จ้า นี่แหละหอดเพิ่นนี่เพิ่นเอิ้นผักกระโดนใหญ่นี่ ตำใส่แม่มดแดงบอกเคนเอ้ย ดึงหูบ่ออก
ดึงหูก็บ่ออก
หันดิใจตรงกันอีก นี่บอกเคนนี่น้อยนี่แห้งน้อยแห้งแซ่บ พี่บอกเคนง่าพี่หลายหลาย
เดี๋ยวก็เพื่อนเห็นทองคำง่ายมันก็เป็นตาแซ่บ
ผมค่อยไปเอายอดอ่อนๆเพื่อนทางผู้ ผักกระโดนใหญ่
อยู่ เป็นปุ้มเป็นปุ้มอยู่เลย
นั่นแหละเป็นปุ่มเป็นปุ่มแหละ ในของ หนังเค็มสติ๊กบอกเคนเอาไว้ใส่
ไว้หน้ารถนะ
ไว้หนารถบอก ไปตลาดคงถมมาจ้ะได้ของเมื่อหลายอย่างอยู่
อืม
ของกินที่ภาคใต้บ่มีก็ซื้อเมื่อ
ฮ่า
นี่แหละ
พอดีกัดป๊บๆเลยเดี๋ยวนี้
นี่แหละนี่พี่น้อง แซ่บแบบนี้ค่ะ
หายอด
เอาหล่นเอาวางไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเก็บเอา
หายอดก่อน แต่ที่หายอดให้บอกพี่แน่
พอดี หอยซ้ำซะอยู่พอดีเอาได้เบิดแล้วค่ะ เก็บผัก เก็บดอกผักกระโดน เพลงในไหนเนาะผักกระโดนนี่เนาะ โอเคเคยได้ฟังบ่
อืม
ค่ะอยากลองเพลงผักกระโดนค่ะ คือเนื้อเพลงบอกมันมีอยู่นะ
เคยได้ยินแต่ กระเยงคืออยู่
ผักกระโดนกินกับลาบงัวอย่างประมาณนี้แหละโอ้สติ๊กก็ได้ลืมเลยเนื้อเพลงมันค่ะ ข้างทางด้วยจ้ะ
ยอดมัน
เอายอดด้วย
ตามธรรมชาติ ปลอดสารแน่นอน
1,000,000% เรื่องปลอดสารหันหายห่วง มันกำลังสิออกนี่ออกมากนี่ถ้าว่าอีกสัก2 อาทิตย์นี่เต็มต้นเลยนี่แล้วก็จะเห็นดอกบานเป็นสีชมพูเต็มเลยมันหล่น
อืม
แต่นี่หันมันยังตูมหาก็ออกเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาหลายๆเลยจ้ะ
โอเคยังไม่เคยเห็นเลย
เอาไปเผื่อผู้เฒ่านำเดี๋ยวเพิ่งกระถามว่าสูไปเอาใส่มา
พยายามมีจักจั่นหลายนะ
แม่น
ผู้ใดเงินใดก็สิ ตาแก้วจักจั่น
3 ขีดร้อยไปเดินตลาดคงถมฮะหลายคักที่เราซื้อล่าสุดที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งมือหันยัง2ขีดร้อยได้เนาะ
แม่น
ยังโลละ500ขีด50มามื้อนี่ค่ะ3ขีดร้อยเลยเพิ่นเอามาเป็นรถกระบะแหม
แล้วเพิ่นเอามาแต่ไส
จักเพิ่นเอามาจะใส่ บ่กล้าถาม ก็ตอบบ่ตรงกันจักคน <laughs> เอากองไว้ก่อนบ่เคนเดี๋ยวค่อยไปเก็บเธอเดียว
ถามเพิ่นก็ตอบไปตรงกันจักเจ้าเนาะ
ถ้าพี่น้องรู้คอมเมนต์มาบอกสติ๊กหน่อยเด้อ
อุดรขอนแก่นนี่เบิดแหละ
ไว้ถามผู้นึงว่ามาจากมุกถามผู้นึงเอามาจากสกลเพิ่นว่าถามผู้นึงเอามาจากกาฬสินธุ์เอาแม่ จักมาแต่ใส่สรุปจักกะจันฮะมาเป็นคันรถอีหลีได้หลายอีหลีจ้ะ มาขายสดทั้งนั้นเลยห้องน้องสัวๆเนาะ
แม่น
บ่มีตัวตายเลยสดๆทั้งนั้นเอามากันเลย
มื้อแลงเราไปไต่อยู่ตลาด
ผู้ใดอยาก
หอมดีขนาด
ไปไต่เอารถอยู่ตลาดบุด ประตุ่มกระจัดซะเลย
ทางบ้านสติ๊กยังบ่มีเนาะ มันยังบ่มีหั้นนะ
ยังบ่มีจ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้บ่เคนแม่นให้พอก่อนจ้ะเพราะว่าจะเอาหลายจะเอาไปเผื่อผู้เฒ่านำเผื่อเพิ่นอยากกินนำจะเอาไปเผื่อเพิ่นเลยเพิ่นจะได้กินนำจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้า ง่านี่ เป็นยอด ใบอ่อน มันทักใบใหญ่จ้ะโอเคนอนแม่นบ่นี่มันก็ใบใหญ่แท้วะแม่นมันอ่อนวะนี่แหละ นี่ดิใบมันใหญ่มันอ่อน กระโดนใหญ่ ใบเดียวรู้เรื่องเนาะบอกเคนเนาะ <laughs> กินใบเดียวรู้เรื่อง
กินใบเดียวเลย
เอาคือบ่ได้ใบใหญ่ลงมา เอานี่นะเอาง่าใบใหญ่ๆนี่นะ
มันติดกันที่ไหน มัน ที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันติดกันเมื่อกี้
บอกเคน
จ้า
ของขวัญวันวาเลนไทน์ อันนี้
โอ้
หนึ่งดอก
เก็บให้ไปถือแบบนี้
<laughs> ยังไม่ได้ให้ของขวัญวาเลนไทน์เลยได้ปีนี้ได้ มาบ้านเราบ่จักบ่อนไปซื้อบ่ดอกกุหลาบบ่ทวงได้นี่ได้
เจ้าบ่ไป มันไปเจ้าบ่ไปซื้อ
พี่น้องว่า hardcore วันวาเลนไทน์พากันไปปีนสุ่มหน่อไม้
เจ้า
วันไหนเราก็รักกันเหมือนเดิม
เจ้าของไปซื้อ
บ่เคนให้เหตุผลบ่จักบ่อนไปซื้อในตลาดนั้นได้บูดบ่ยาก
นั่นแหละมันบ่ได้ไปหั่นแหละ
ทวงได้ปีนี้เคยได้กูปีเด้สะมาบ้านบ่เคนบ่ซื้อดอกกุหลาบให้
อยู่ใต้หันไปผู้เดียวค่ะแน่
มันเกิดไปได้เป็นเซอร์ไพรส์เหรอแม่แน่
แม่น
ถ้าอยู่บ้านสติ๊กพาไปซื้อดอกกุหลาบให้แน่วะแน่
มันก็บ่เซอร์ไพรส์เลย
มันก็บ่เซอร์ไพรส์เลยเนาะ อ๋อที่มาเป็นอย่างคือบ่ได้ดอกกุหลาบปีนี้เพราะบ่เคนบ่จักบ่ไปซื้อถ้าไปก็ต้อง ชวนสติ๊กไปนำมันก็เลยเป็นการจะไม่เซอร์ไพรส์บอกเคนว่า เหตุผลฟังขึ้นโอเค จังได้ก็ซื้อเอา เอาจริงๆก็เงินอยู่นำสาวติ๊กแม่นแน่ <laughs> เอาเล่นพี่น้อง
แต่พูดถึงก็ได้อยู่นะปีนี้
ได้หยัง
เราได้ที่
เออ
ได้ถมดิน
วันวาเลนไทน์ปีนี้ของขวัญให้ทั้งให้ครอบครัวเราคือ
ครอบครัว
เราได้ที่ได้ถมที่เนาะ
นี่
แค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว กลับมาบ้านถมที่ บ้านสาวติ๊กนิยมถมปีถึง2 ปีจึงสร้างเฮือนเด้อจ้ะ จะบ่ถมละเอ็ดเลยบ่สร้างเลยดินมันยังบ่แน่น และก็นิยมถมที่ก่อนค่อยปลูกบ้านจ้ะ บางพื้นที่เพิ่นบ่ได้ถมเลยเนาะ
แม่
ก็ตั้งเลยแบบนี้ บ้านสาวติ๊กหันนิยมถมไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่าอนาคตหันเผื่อมันน้ำมาอีหยังมาแบบนี้มันสิเข้าไปในบ้านเฮา ถ้าที่เฮามันต่ำ เพราะว่าเฮาก็เคยเห็นแล้วบางคนหันตั้งเลยแบบนี้ บ้านหมู่หรือญาติพี่น้องมาเอ็ดนำหลังเพิ่นถมเลยเรียบร้อย ตัวเองบ้านเป็นคลองไปเลย อ่ะพอแล้วบ่เคนผู้ดอกก็ได้หลายอยู่จ้ะ อันนี้ยอดก็ได้เอาได้ไหมกินผู้ละใบก็ไล่ได้
กินผู้ละใบก็พอนะ
แหมถ้าเป็นใบกระท่อมใบเดียวเมาเลยได้นี่ได้
กินผู้ละใบก็พอแล้ว
ใหญ่อีหลีผักกระโดนใหญ่
กระโดนใหญ่
ยอดอ่อนๆทั้งนั้นดิ
ไปฝากผู้เฒ่า
มันยังบ่ถึงกับหลายจ้ะมากก็ได้
มันเริ่มแตกแล้ว
กำลังเริ่ม ถ้ามันหั่นแบบนี้ไปมันจะเป็นตุ่มๆเลยแต่กถ้ามันหลายฮะใต้โคนเนี่ยก็สิเต็มไปด้วย ดอกที่บานแล้วก็หล่นลงมานี่จ้ะมันกำลังซำนี่ซำนี่เอาดิยังน้อยๆอยู่เอาดิ
ได้หลายแล้ว
ได้หลายแล้วพอแล้ว ถ้าเป็นอยู่ใต้สิกินผักกระโดนน้ำหรือว่าผักกระโดนพี่น้องคนใต้สิเอิ้นว่ายอดจิกได้แล้วเราก็ซื้อเมือกินกับเจียวจักรจั่นได้บัดนี้ปานนี้สดเอ้ยปลาตุ่มเอ็ดถ่าเลยเลยเนาะบอกเคนเนาะ
นี่
ปานนี้ปลาตุ่มเจียวถ่าเลยเลยจ้ะขั่วแล้วก็ตำปลาตุ่มบ่มักใส่หมกม่วงกว่าตุ่มวะเจียวขั่วแล้วก็เอามาตำใส่บักเพชรเลยใส่ปลาเด็กเลยแบบนี้
ดอกเพิ่นเนาะ
นี่สวยมากเลย ทั้งดอกทั้งใบ ขอมอบดอกไม้ช่อนี้ที่กินได้ให้พี่น้อง
ผักกระโดน
อ่ะเอาใส่ถุงเลยก็พาพี่น้อง เมื่อ
ไปชิมรสชาติกัน
ไปจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูเย็นนี้ ตำแจ่วจั๊กจั่นกับผักกะโดนที่เราไปเก็บมา ดอกมันจะเป็นอะไรสติ๊กสิมัน
เป็นฝาดฝาด
หรือมันฝาดหรือมันเข้ากัน
มันเป็น
เข้ากัน
ชิมมากันเนาะ
ชิมก่อนสติ๊กกับปลาตุ่ม
หลายปีไปกินเนี่ย
คือผักกระโดนแหละ
ฝาด
คือการฝาด
คือผักกระโดนน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราเคนค่อยชิม
บอกมันฝาดกว่า มันฝาดกว่า
เมนูง่ายๆ
มันฝาดฝาดมันมัน มาพี่น้อง มันของเข้ากันได้นี่
จักจั่นกับดอกผักกระโดน น่ะเป็นตะกรอบดี
ฮะ ลองใบกันเลย
<laughs> ว้าวเจ้าปลาใบตองกุ้ง
จะเอ๋
<laughs> บักไง
แต่มันอ่อนนะ
ใบใหญ่มาก โทน จีกเลย
ตำสมมติแดงละ
ใบอ่อนๆแบบนี้เนาะ ตำใส่มันแดง นี่แหละพี่น้องเมนูเย็นของเราวันนี้ ชิมได้นี่ชิมได้นี่ ชิมก่อนได้นี่เห็นไหม
ชิม
เดี๋ยวค่อยกินพร้อมหน้าพร้อมตาครับ แต่ของแซ่บบ้านๆกับเมนูบ้านๆ
เด็กน้อยเขาบ่กินนำเด้อ เมนูบ้านๆเขาบ่อยากเขาไปซื้อเรื่องเขาบ่อยาก
<laughs>
<laughs>
เขาบ่เคยกินดอกหมากผักกระโดนเนี่ยดอกผักกระโดนค่ะ
พอคิดจะกินอยู่เป็นตาแซ่บ
มา
ครับผม
เอาจริงแหละพี่น้องบ่ได้
บ่ได้ชิมแล้วเนาะเอาจริงเลยบัดนี้เนาะ
ไม่ได้ชิมเอาจริงแล้วแบบนี้
จะพากินเรื่อยๆครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ